วัสดีค่ะ น้องเนี่ยจะมาตำส้มตำนะคะ นี่
ใส่อะไรก่อนครับ
อืมสิ่ง
อันนี้อะไรในเนี่ย
พริก พริกกับหอมครับ
โอเคครับ
ตำมาตำด้วยกันเนี่ยมา
อันนี้น้ำตาลนะครับใส่ลงไปเลยรสรสอ้าวหยดสิทำไมไม่หยดอ่ะ
ถั่ว
ฮะ
ถั่ว
ใส่มาแล้วครับดูสิจานเถอะ
ใส่มะนาวค่ะ มาเจนของ บีบ ใส่ลวก หมด
โอ้ใช้แบบนั้นเลยเหรอจะมาโอ้ใส่มะละกอใช่ไหมครับ ใช่ผสมกันเลย ถั่วถั่ว
อืม
เสร็จแล้วครับดูสิ อืมอืม อืม